วิจารณ์หนักคอมเมนต์แรงถึงการแสดงของบอสสาวนะคะ อย่างคุณแพรวพราวแสงทอง หมอลำซิ่งชื่อดัง ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องคะสนั่นโซเชียลเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มไหนเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำหรือว่าชาวเน็ตพี่น้องคะเข้าไปคอมเมนต์แรงถึงขั้นบอกว่าอุบาทว์กันเลยทีเดียวอ่ะพี่น้องคะการแสดงของคุณแพรวพราวแสงทองนะคะเราแสดงแบบใดทำไมนะคะชาวเน็ตถึงได้วิพากษ์วิจารณ์แรงเข้าไปคอมเมนต์นะคะสนั่นเลย เดี๋ยวสาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะก่อนอื่น ผู้ใดยังบ่ได้ติดตามสาวไอและช่องมักหมอลำฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องมักหมอลำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้นะคะบ่พลาดอัปเดตข่าวสารหมอลำในทุกๆวันค่ะพี่น้องค่ะอ่ะพี่น้องค่ะก่อนจะมาพูดนะคะ ประเด็นดราม่าก็ขออัปเดตข่าวข่าวเรื่องราวดีๆ ของทางด้านนะคะบอสแพลหรือว่าคุณแพรวพราวแสงทองกันบ้างเนาะสำหรับนะคะเพลงใหม่นะคะ เพลงอย่างเพลงแตนตอดล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็ได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วนะคะ ก็ได้ทีมงานแสงทองนี่แหละที่ไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันเนาะก็จะปล่อยเร็วๆนี้นะคะก็ถ่าย เอ็ม วี แล้วๆสำหรับเพลงแตนตอดก็เป็นเพลงสนุกนะคะ เนื้อหาสนุกสนานเนาะสำหรับแม่แพรวแพรวพราวแสงทอง เพิ่นก็สิปล่อยออกมาเร็วๆนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับแฟนหมอลำหรือว่าแฟนของแม่แพรวก็ติดตามผลงานรอชมผลงานนี้ได้เนาะอ่ะพี่น้องคะสำหรับการแสดงไหนนะคะทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหรือชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันแบบสนั่นอ่ะเดี๋ยวสาวไอขอเปิดเป็นคลิปแล้วกันเนาะให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะคะ แฟนหมอลำเบิงเนาะพี่น้องค่ะอ่ะขอบ่เปิดเสียงแล้วกันเด้ออืมอ่ะเดี๋ยวย้อนอีกครั้งนะคะพี่น้องค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่ะย้อนอีกครั้งนะพี่น้องเนาะอืมอ่ะคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์และก็โลกโซเชียลบ่ว่าสิเป็นนะคะบ้านฟ้าหรือว่าตอตอเนี่ยก็มีคนตัดเอาไปลงเยอะมากคือนะคะกระแสโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นกระแสเชิงลบเข้ามาคอมเมนต์นะคะถามแม่แพรวแพรวพราวแสงทองนะคะว่าเป็นตั้งบอสเฮ็ดอีหยังทำไมทำแบบนี้ท่าอะไรวะซั่นเออท่านี้คือท่าอีหยังเป็นถึงบอสทำไมทำตัวไม่น่าเคารพมีลูกน้องตั้งหลายคนทำแบบนี้นะคะศิลปินในค่ายในวงเพิ่นสิเคารพอยู่บ่อีกอย่างเจ้าของมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายถ้าลูกมาเห็นน่ะลูกจะคิดยังไง เออ ไม่อยากให้พ่อเขาอ่ะ ถ่ายกับผู้หญิงหรือว่าทำคอนเทนต์กับผู้หญิง แต่ตัวเองทำคอนเทนต์กับผู้ชาย แล้วทำอะไรแบบนี้ มันก็มีหลายคลิปนะพี่น้องคะก็มีความสนิทสนมกับน้องคนนี้ ก็มีคอมเมนต์นะคะ เข้ามาวิจารณ์ต่างๆ นานาพี่น้องคะสำหรับการแสดงนี้ แม่แพรวนะคะ เพิ่นได้ไปแสดงที่บ้านของน้องวินเนอร์ คือนะคะ ศิลปินชายที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ คือศิลปินของทางอของแม่แพรวเลยนะคะ แสงทองนะคะหมอลำแสงทองนี่แหละ ซึ่งวันนั้นก็ไปแสดงที่บ้านน้องวินเนอร์ ก็เป็นการแสดงบ่ฮู้ว่าเป็นการแสดงจังใดเออขำๆหรือว่ายังไงหลายๆคนก็บอกว่าบ่ตลก แสดงแบบนี้ไม่ตลก อืมอ่ะพี่น้องคะมาอ่านทางด้านคอมเมนต์กันบ้างพี่น้องคะ บันนั้นให้ลูกเขาโรงเรียนอินเตอร์ สื่อสังคมดีๆให้ลูก สงสารลูกบ้าง โรงเรียนแบบนี้ ยิ่งบูลลี่กันเก่ง เด็กแต่งแค่นี้ก็จริง ทั้งภาพ ทั้งข่าวว่อนโซเชียล ผลไปตกที่ลูก อ่ะก็มีคนเม้นบอกว่าอยากให้คบกันค่ะด้วยนะ สำหรับนะคะคอมเมนต์ในช่องนี้พี่น้องคะเป็นถึงหัวหน้าวง วางตัวได้แย่มาก เดี๋ยวนี้นะคะ เล่นแบบนี้แล้วเหรอเธอสงสัยอยากจะให้เขาเสียบ อืมคานอยู่ด้านล่าง แนวราบยังไม่เท่าไหร่ แต่คานโก่งขึ้นบันไดคือตั้งใจให้เห็นง่าม อืมนะคะ พี่น้องคะงานได้แค่นี้พอคนเริ่มด่าน้อยลงดูเงียบๆ ก็ทำยังไงให้คนพูดถึง อยากมีกระแสตลอดถึงจะด่าก็เอา เป็นตาขี้เดียดแท้ทำให้ลูกน้องบ่นับถือ เมิดคำสิเว้าอายลูกบ่ย่านลูกเห็น สมฉายาเล่าอีหลีสาวหอจุดจุดเคียว ตอนพ่อใหญ่บ้านอยู่บ่เคยขี่หลังขึ้นบันไดเด้เฮ็ดให้เขาเว้าอีหลีเนาะแพอพอ อุบาทพี่น้องขาคอมเมนต์นี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างถือว่าแรงมากเลยทีเดียวนะคะ แพรวพราวทำทุเรศแท้เถาลูกสองละเด้อแม่ป้าหมดคำซีเว้า การกระทำมันมาจากความคิดแสดงว่าคิดได้แค่นี้ แล้วก็อย่าไปว่าคนอื่นที่เขามาวิจารณ์เลย เพราะการกระทำของคุณมันต่ำกว่าสะดือจริงๆ ไม่นึกถึงหน้าตัวเองก็นึกถึงหน้าสังคมของลูกๆบ้างเหอะ สังคมที่ถูกเพื่อนบูลลี่มันน่ากลัวมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ จะทำอะไรก็ควรคิดให้เยอะๆ คุณไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าวง แต่คุณเป็นแม่ของลูก อืม ตัวเองไม่อายก็คิดถึงลูกเนี่ยเด้อ ลูกอยู่โรงเรียนอินเตอร์ แม่อยู่ในวงเดิมๆที่ไม่มีใครตักเตือน โลกโซเชียลมันแรงมีบทเรียนก็อย่าทำตัวต่ำ กำลังจะดี คงจะดิ่งลงอีก ถ้าไม่ได้คู่เด่นชัย เธอคงจะฟื้นตัวเมื่อก่อนเป็นลำซิ่งคู่ขวัญมาก ตาหน่ายเนาะคือไปขี่หลังจั่งซั้นเฮ็ดให้การวงเฮ็ดให้วงการหมอลำดูบ่ดี เห็นแล้วเป็นตาขี้เดียด ยิ่งเฒ่ายิ่งบ่สร้างสรรค์ทำอะไรลูกๆโตขึ้นทุกวัน พี่น้องขาส่วนมากแล้วคอมเมนต์ก็นะคะบอกว่าเออทำอะไรเนี่ยก็ห่วงลูกบ้าง ลูกก็เรียนอยู่โรงเรียนอินเตอร์ทำไมทำแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอ่ะเป็นการแสดงเนาะสำหรับหมอลำซิ่งก็มีการแสดงนะคะ อาจจะเรียกเสียงหัวเราะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำหน้าเวทีแต่บางคนก็บอกว่านะคะ มันบ่ตลกนะคะ แสดงแบบนี้มันไม่ตลกมันไม่ใช่เออเป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งบอสเป็นอย่างว่าแสดงแบบนี้ทำท่าทางแบบนี้แล้วก็มีการขี่หลังน้องวินเนอร์ด้วยเออสนิทสนมเกินไปไหมก็มีนะคะและหลายคอมเมนต์ก็ชื่นชมนะคะ ทางด้านแม่แพรว่าอ่ะสวยขึ้นนะคะ งานเยอะแล้วก็เชียร์ให้คบกับน้องวินเนอร์อะไรประมาณนี้พี่น้องคะก็มี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปทั้งวิจารณ์แล้วก็ทั้งชื่นชมนะคะ แม่แพรวแพรวพราวแสงทอง อยากจะบอกว่านะคะสำหรับแม่แพรวเนี่ยบ่ว่าเราสิเฮ็ดหยังขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยเราก็เจอกระแสค่ะ ทุกทุกอิริยาบถเนาะทุกการกระทำของแม่แพรวมีกระแสอยู่แล้ว มีทั้งงานค่ะกระแสทั้งดีและก็กระแสลบ คือนะคะสำหรับคนบ่ชอบก็ไม่ชอบจะทำอะไรก็ไม่ชอบสำหรับคนชอบนะคะที่เข้ามาสนับสนุนในด้านดีอ่ะก็โอเคยินดีด้วยสำหรับผู้ใดที่เขามาวิจารณ์แรงค่ะพี่น้องค่ะสาวไอพูดตลอด พูดทุกคลิปว่าผู้ใดนะคะจะเข้าไปวิจารณ์ศิลปินเนี่ยขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ติเพื่อก่ออะไรประมาณนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าศิลปินเนี่ยเพิ่นเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นคนของโซเชียลเป็นคนของประชาชน เราสามารถติเขาได้หรือชมเขาได้แต่ขอให้นะคะ การติชมนั้นนะคะ อยู่ในกรอบที่พอเหมาะพอควรเนาะเออนะคะสำหรับใครที่บ่มักหรือบ่ชอบอีหลีก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางด้านคุณแม่แพรวแพรวพราวแสงทอง แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยสำหรับเพลงใหม่นะคะ เพลงแตนตอดก็รอชมผลงานนี้กันได้จะปล่อยเร็วๆนี้เนาะขอให้เพลงนี้นะคะ ยอดวิวปังๆเฮงๆนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ